สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะจ้ะ ก็ได้มากราบสักการะอยู่ที่วัดป่าดงหนองตาล หรือว่าวัดโนนตูมศาลารามเนาะจ้ะ ตั้งอยู่ตำบลกุดสะ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีเนาะจ้ะ เมื่อทุกคนได้มาแล้ว ก็อยากแนะนำให้เฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ เมื่อถึงประตูทางเข้าวัด ให้เฮาทุกคนทำแบบนี้เด้อจ้า เมื่อฮอดประตูวัดแล้ว ให้ทุกคนหยุดคุยกัน เมื่อหยุดคุยกันแล้ว ก็ในใจให้อัญเชิญเทวดาประจำตัว เทวดาที่อยู่รอบๆ แถวนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาวัดองค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน วันนี้ลูกมาขอพลังกาย พลังใจ พลังทรัพย์ ขอให้สิ่งที่ลูกเคยอธิษฐานมาโดยตลอด ขอให้สิ่งที่ลูกอธิษฐานเป็นจริงทุกประการ และขออุทิศบุญตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลาย ให้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ลูกเคารพนับถือ ให้เฮาพูดแบบนี้เด้อจ้า ในทางเข้าวัดเทวดาจะรับรู้และส่งผลให้เฮาเว้าอันใด ขออันใดก็ศักดิ์สิทธิ์ เว้าอันใด ขออันใด เทวดารับรู้ เทวดาปกป้องรักษา นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้บอกไว้ ลองทำตามนี้เด้อจ้า สาธุ มาเด้อพี่น้อง มาสักการะบูชาเด้อจ้า อยู่ ณ วัดแห่งนี้ วัดป่าดงหนองตาล มาเด้อจ้า ผู้ใดมาไกลแล้วก็แวะมาเด้อจ้า มากราบสักการะกัน ผู้คนหลายหลายเด้อจ้า มาจ้า มากราบ มาขอพรเด้อจ้าพี่น้อง